ของทางบริษัทเราอะค่ะเราต้องการใบกระท่อมคุณภาพนะคะซึ่งใบกระท่อม
ท่านจะทำอย่างไร เงินมันหลายเด้
ที่เราส่งเสริมให้การ
ช่วยเหลือสาธารณสังคมได้บ่
ในการปลูกเนี่ยเรา จะเอาตรงเนี้ยนะคะมาแปรรูปเป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็นเครื่องสำอาง
โรงเรียนจะซอยไปผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้านมีบ่
สารสำคัญที่อยู่ในกระท่อมนะคะมันจะเป็นสารกลุ่มที่สามารถพัฒนาไปเป็นยาได้นะคะเพราะยาเนี่ยมันจะเป็นปัจจัย4 ใช่ไหมคะ
เจ็บเป็นเอ็นดูได้มาเป็นจังได เรื่องราวต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวของคุณธรรมดีๆที่พวกเขาคิด
ค่ะมันก็สามารถพัฒนาไปเป็นยาหลายๆตัวได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยาที่เกี่ยวกับ
กว่าที่เราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ผมว่าวิสาหกิจ
ระงับอาการเจ็บปวดนะคะ
จะต้องมีเรื่องราว story
พวก ลดความอ้วนนะคะ
ของคุณเยอะอยู่เรื่องเล่าของพวกเจ้าหลายอยู่เนาะ
ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพาร์กินสันหรือเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อันที่สาม
นะคะสามารถที่จะเอามาพัฒนามาเป็นอันนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะคะถ้ามี
หลักแห่งความคุ้มค่า
การผลิตขึ้นมาเนี่ยนะคะ
หลักแห่งความคุ้มค่าสมมุติว่าวันนี้ท่านได้รับการสนับสนุนงบประมาณ
ยังเป็น ที่ต้องการของตลาดอยู่นะคะ
มาหมด
ในช่วงแรกเราจะมีการส่งเสริมปลูกก่อนนะคะ
เลย ถ้าเป็นกองทุนหมุนวน จากวนคนนี้เงิน 10บาททำเป็นเงิน 100บาทได้สบายมากเงิน10 บาทผม
หลังจากที่ส่งเสริมปลูกเนี่ยก็จะเป็นการแปรรูปซึ่งในเรื่องของโรงงานเราวางแผนไว้แล้วนะคะก็คือ
ให้เจ้า ยืมไป 10บาทเป็น 20 บาทแล้ว
น่าจะอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมระยองแต่ว่าที่ตรงไหนยังไม่ได้กำหนดจุดนะคะ
จากคุณค่าของเงิน ให้กันต่อไป
แล้วก็
เกิดคุณค่าครับเงินมันเกิดครับ
ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นศูนย์วิจัยนะคะซึ่งศูนย์วิจัยเนี่ยก็จะมีเครื่อง
นะเพราะนั้นจะ วนหรือจะเวียน
มือวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับงานวิจัย
ฝากประธานวิสาหกิจเอาไปคิดเอง
ทางด้านการแปรรูปนะคะอยู่ที่สกลนครตอนนี้ก็
ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวิสาหกิจของท่าน
แพลนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
กลุ่มของท่านเคยมีเงินสะสมอยู่แต่เงินสะสมหายไปไหน
รวมทั้งระบบสกัดในโรงงาน ระบบการทำแห้งระบบทุกสิ่งอย่างอะค่ะ
ผมไม่บังอาจรู้ได้
แม้กระทั่งกลุ่มนักวิจัยนะคะที่
ท่านรู้เอง
ทางด้านยานะคะทางด้านเครื่องสำอางอาหารเสริมตอนนี้เรามีครบแล้วค่ะ
อยู่ในใจของพวกท่าน โดยเฉพาะประธาน เอาไปไว้ใน
มีความจำเป็นจะต้องทำเป็นอินทรีย์นะคะเพราะว่า
ยุ้งฉาง ขายทุกปี
เหตุผลเพราะว่าใบกระท่อมตรงนี้เราต้องการทำไปเป็นยาไปเป็นอาหารเสริมนะคะ
ได้เงินมา 200,000กว่าบาท ทีนี้เขามีปัญหา
และเป้าหมายของเราก็คือเราต้องส่งขายต่างประเทศอะค่ะ
ไม่เคยเห็นรายละเอียด
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะซีเรียสเกี่ยวกับพวกสารปนเปื้อนนะคะ
ในการจ่ายเงิน สิ้นปีมาหน้าเก็บเกี่ยวข้าวเต็ม
โดยเฉพาะเป็นยาเนี่ยปนเปื้อนไม่ได้เลยนะคะ
ต่อไปสักระยะข้าวลด
จะต้องมีการควบคุมมากๆค่ะ
ผมก็บอกว่าบ่แม่นหนูกินบ่สัตว์
ยังไงก็ต้องปลูกในระบบอินทรีย์ค่ะ
บ่แม่นอาจารย์สัตว์
หมายความว่าถ้าปีหน้าออกมาประมาณ เก็บ15วันเนี่ย ถ้า1 ล้านต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 1,000 ตัน
ค่ะ
หลักของความ
นะครับอันนี้คือรับได้
โปร่งใส
รับได้ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยรับได้เหมือนกัน
วิสาหกิจของพวกท่านมีคณะกรรมการอยู่
เงินทุนหมุนเวียนก็ได้ค่ะที่เราคำนวณประมาณ 20,000 ล้านค่ะ
20 คนเหมือนเอากระจก20บานมาวางเรียง กันไว้
ที่เป็นเงินทุนหมุนเวียน
ส่องตั้งแต่บานแรกจนถึงบานสุดท้ายให้มันทะลุปรุโปร่ง
สำหรับในการรับซื้อนะคะ ค่ะ
ถ้ามีบานใดบานหนึ่งเทาๆมัวๆมันก็จะเทาๆมัวๆไปตลอดถ้ามีคนใดคนหนึ่งดำอึ้มครึ้ม
สุดท้ายอยากให้ คุณหมอ ให้ความมั่นใจเกษตรกรที่ ปลูกในโครงการเราหน่อยนะครับ
พอบางปุ๊บส่องบ่เห็นตามเปิดอนาคตวิสาหกิจของพวกท่าน
ค่ะก็ สำหรับ กระท่อมนะคะทางบริษัท AUE นะคะก็มองว่ากระท่อมเนี่ยจะเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่สามารถที่จะ
เอาไปคิดเอง อ๋อ
ส่งเสริมปลูกและทำให้เกษตรกรมีรายได้นะคะ
หลักแห่งค
เหตุผลที่เรามองว่ากระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะเพราะว่า
รับผิดชอบ
AUE เนี่ยเราโฟกัสที่จะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่
ปลูกกระท่อมและเอากระท่อมไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ของตนเองโดยเฉพาะประธานก็หนักหน่อย
เราจะไม่ปลูกกระท่อมเพื่อเอากระท่อมมาขายใบนะคะ
ครับ
ซึ่งการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่า ถ้าเราเอามาเป็นสารสกัดมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10 เท่านะคะ ยิ่งแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นเครื่องสำอางมันยิ่งจะ
หลักการมีส่วนร่วม
เยอะขึ้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ยังตลาดยังมีความต้องการอยู่นะคะ
ซ จะว่า ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
ก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็
บักอืออะ
ส่งเสริมให้ปลูกแล้วก็
เก่ง
ให้เกษตรกรมีรายได้แต่
อืออาเนี่ย ซอยงานผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตมือหนึ่งเขาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตเขาไปพัฒนา
ต้องเน้นย้ำว่าต้องเป็นกระท่อมที่มีคุณภาพแล้วก็ปลูกในระบบอินทรีย์นะคะ ค่ะ
ของในเมือง
นอกคัดนี้ พวกที่แอบเอากระท่อมนอกมาใส่ไว้ในโครงการแล้วมารับซื้อเนี่ยจะรู้ไหมนะ
เป็นนอนโรงแรมสูงๆชั้น 10 กูนะ
รู้ค่ะ เรามีระบบตรวจสอบ
ยามมื้อแรงเพิ่นก็ลง
อ๋อ
ซึ่งคนที่ดูแลตรงนี้ก็คือจะเป็นคุณเตชวิทย์เป็นคนดูแลค่ะ
ไปเนาะกินข้าวปักยะไปว่าซั่น อ๊อบ บักอืออา
ขณะนี้นะครับในตัวเลขที่เราพอจะประมาณการได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าณวันนี้มีผู้สนใจแล้วก็มีผู้จองต้นกล้านะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมของแปลงที่เป็นแปลงที่เป็นมาตรฐานนะฮะผมบอกนี้ก่อนว่าค่อนข้างเยอะครับวันวันหนึ่งเนี่ยน่าจะมีหลักหมื่นต้นต่อวันนะฮะวันนี้ก็มีความคึกคักเพราะว่าทุกท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทราบว่าของ AUE เองเนี่ยเราทำงานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงโครงการได้ง่ายครับ
AUE จะแตกต่างจากเจ้าอื่นๆในท้องตลาด ประมาณไหนบ้าง
ความแตกต่างที่ชัดเจนเบื้องต้น คือการทำงานร่วมกับกลไกของภาครัฐ นะครับซึ่งเราถือว่าเป็นพี่เลี้ยง นะครับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็น อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมอันนี้เรามีความร่วมมือกับภาครัฐที่จะช่วยให้เราได้มีความมั่นใจอย่างแรกในเรื่องของกฎหมาย นะครับซึ่งภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญตรงนี้ส่วนที่2คือการทำคุณภาพร่วมกัน นะครับอย่างกระทรวงเกษตรนะครับที่จะมาตรวจ GAP อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรอันที่2ที่สิ่งที่สำคัญ ในส่วนเกี่ยวข้องณปัจจุบันที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะคือกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะเข้ามา support เรื่องของวิชาการเรื่องของเครื่องจักรกลอะไรต่างๆที่ให้กลุ่มแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออย.จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์มาตรฐานของสมุนไพรอันนี้ที่อย.จะต้องเข้ามาช่วยด้วยครับ หลังจากที่เราเริ่มโครงการมาประมาณสัก2เดือนเศษนะฮะความก้าวหน้าของโครงการที่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าเข้าใจว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของกระท่อมนะครับที่มีตลาดอันสดใส นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวดีที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขได้ออกกฎกระทรวง ในการที่จะขออนุญาตในการที่จะแปรรูป นะครับแล้วก็สกัดเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ในการเพิ่มมูลค่านะครับนั้นห่วงโซ่มูลค่าตอนนี้มีความคึกคักนะครับในส่วนของกลไกของภาครัฐเองที่ ให้การสนับสนุนเช่น สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ อันนี้ก็มีความที่จะ ตกลงร่วมมือกันในการที่ขับเคลื่อนงานกระท่อมทั่วประเทศนะฮะซึ่งขณะนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยก็ได้ประสานงานมาที่ทาง AUE ในการที่จะเข้าไปชี้แจงเรื่องของโครงการให้ทางสภาแต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะทราบเป็นระยะระยะครับ